สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเรามาพูดถึงงานวันที่ ยี่สิบ เมษายนกันดีกว่านะครับสำหรับงานวันที่ ยี่สิบ เมษายนเนี่ยเป็นงานที่ Apple ได้ประกาศออกมาเป็น Official แล้วนะครับว่าจะมีตัว Apple Event ในวันดังกล่าวนะครับจะตรงกับในไทยเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบ เวลาประมาณ ห้าทุ่มห้าสิบ นาทีเป็นต้นไปนะครับตรงนี้งานดังกล่าวเนี่ยผมว่าทุกคนที่ดูถึงตอนนี้เนี่ยผมว่าเดากันได้ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการเปิดตัวของ iPad Pro รุ่นใหม่นะครับเพราะว่าตัวของ iPad Pro เนี่ยต้องบอกตามตรงว่าปีที่แล้วเนี่ยที่ตัว iPad Pro สองพันยี่สิบ ออกมา มันคือแบบ super minor change มาก มันแทบไม่ได้มีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจเลยนะครับ เอาจริงเนี่ยในปีนี้เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด เอ่อก็สำหรับผมก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากนักนะครับสำหรับ iPad Pro โอเคว่าตัวของสเปคเครื่องที่ล่ำลือกันเนี่ยว่าเดี๋ยวมันจะแรงขึ้นแบบนู้นแบบนี้เนี่ยเอ่อ iPad Pro มันแรงมาเรื่อยๆ จนมันเหลือกินเหลือใช้มาอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าความแรงของตัว iPad Pro ณ ปัจจุบันเนี่ยรวมถึงรุ่นที่กำลังจะออกด้วยเนี่ยคือแรงและเอาไปใช้อะไรได้ต่อ เพราะว่ามันแทบจะไม่ได้มีแอปพลิเคชันอะไรรองรับความแรงตรงนี้เลยนะครับ อย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยผม พูดถึงมาตลอดแล้วผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัวของ Final Cut บน iPad Pro ปัจจุบันก็ยังไม่มีก็ยังไม่รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ในงานนี้ไหมหรือแบบ Apple จะออกมาหรือเปล่านะครับสำหรับตัว Final Cut ของ iPad Pro พูดถึงสเปคของตัว iPad Pro เนี่ยว่ากันว่าตัวของ iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยด้านสเปคจะใช้ตัวชิป เอ สิบสี่ เอ็กซ์ นะครับที่จะมีความแรงเทียบเท่ากับตัวชิป เอ็ม วัน ที่อยู่ในเครื่อง Mac ครับ ตรงเนี้ยผมไม่กังขาอะไรในเรื่องความแรง แต่อย่างที่บอกไปว่าแรงแล้วยังไงต่อแรงแล้วเอาไปทำอะไรได้ต่อนะครับ โอเคว่าถ้าในด้านการเล่นเกมเราอาจจะเห็นผลแต่ในการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยตอนที่ตัวของ iPad Pro สองพันสิบแปด ออกมาตอนนั้นโอ้โหก็คือฮาวูวาในเรื่องความแรงแล้วก็ปัจจุบัน iPad Pro สองพันสิบแปด ก็ยังแรงเหลือกินเหลือใช้มากนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมมองแล้วเนี่ยคือถ้าถ้านะถ้า Apple เปลี่ยนไปใช้ตัวชิปตัวใหม่ใน เอ สิบสี่ เอ็กซ์ อย่างน้อยเนี่ยผมว่าเรื่อง แรม เป็นสิ่งที่ Apple ควรจะเพิ่มขึ้นไปด้วย ให้เป็นตัว แรม ที่มีในเครื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว สิบเอ็ด นิ้วหรือตัว สิบสองจุดเก้า นิ้วเนี่ยมี แรม มาให้แปดกิกเนี่ยตรงเนี้ยมันจะแจ๋วมากนะครับ เพราะว่าส่วนสำคัญเวลาที่เราใช้งานเอ่ออย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยใช้งานโปรแกรมตัดต่อบน iPad เนี่ยตัวของ Luma Fusion หรือโปรแกรมอื่นๆที่เกี่ยวกับการตัดต่อเนี่ยมันต้องการแรมอยู่มากพอสมควรนะครับ ตรงนี้เนี่ยคาดหวังว่า Apple เนี่ยจะให้แรมมาแปดกิกนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆในเรื่องความแรงตรงนี้ไม่ได้มีอะไรที่เป็นประเด็นนะครับ สิ่งที่เป็นประเด็นในส่วนของตัว iPad Pro ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ยจะเป็น สอง ส่วนก็คือโอเคว่าตัวดีไซน์เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเรื่องกล้องอะไรก็คงปรับปรุง สิ่งที่พูดถึงกันเนี่ยก็คือตัวของ สิบเอ็ด นิ้วอาจจะเป็นจอแบบเดิมนะครับ ก็คือเป็นจอ แอล ซี ดี แอล อี ดี แบบเดิมตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวของ สิบสองจุดเก้า นิ้วเนี่ย พูดถึงกันมานานแล้วด้วยว่า Apple เนี่ยจะเปลี่ยนตัวหน้าจอรุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้วเนี่ยเป็นจอ Mini แอล อี ดี ครับคำถามคือจอ Mini แอล อี ดี เนี่ยมันดีขึ้นยังไงนะครับพูดคร่าวๆก็คือมันจะสามารถแสดงผลเนี่ยได้ดีมากขึ้นกว่าตัวจอ แอล ซี ดี แบบเดิม แอล อี ดี แบบเดิม เพราะว่าจอแบบเดิมอย่างที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยบน iPad ทุกรุ่นเนี่ยก็คือพอมันเป็นลักษณะสีดำอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่สามารถ dim ไฟเนี่ยลงไปเป็นแบบให้มันดำเกือบสนิทได้หรือแบบดำสนิทได้ มันจะไม่เหมือนจอ โอ แอล อี ดี ส่วนถ้า Apple เลือกใช้ตัวจอ โอ แอล อี ดี เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาแบบเดียวกับใน ที วี โอ แอล อี ดี นะครับที่มีปัญหาเรื่อง burn in เวลาที่เราเปิดหน้าจออันใดอันหนึ่งค้างไว้มากเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็น ghost เงาของโลโก้อะไรเงี้ยค้างไว้อยู่ตรงนั้นนะครับตรงนี้ Apple ก็เลยเลือกตัวเทคโนโลยีเนี่ยที่ข้ามขั้นไปเลยนะครับจากตัว โอ แอล อี ดี เนี่ยขึ้นไปเป็นตัวของ Mini แอล อี ดี ไปเลยนะครับซึ่งตัว Mini แอล อี ดี เนี่ยโอเคว่าอาจจะไม่ถึงขนาดที่เป็น โอ แอล อี ดี ที่แบบโอ้โห dim ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเหมือน โอ แอล อี ดี แต่คือการ dim ไฟอะไรเงี้ยมันจะทำได้ดีกว่าตัวจอ แอล ซี ดี แอล อี ดี ก่อนหน้านี้นะครับตรงนี้เนี่ยเ, เรื่องโซนการ dim ไฟให้มันแบบแสดงผลสีดำอย่างเงี้ยมันก็จะทำได้มืดมากขึ้น หรืออาจจะถึงเกือบดำสนิทหรือดำสนิทตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้ตัวของหน้าจอเนี่ย แสดงผลได้ดีขึ้นความสว่างหน้าจอดีขึ้นตรงนี้เนี่ยคำถามสำหรับผมถ้านะถ้า Apple เปลี่ยนไปเป็นตัวจอ Mini แอล อี ดี จริงๆเนี่ยโอ้พูดกับเพื่อนๆหลายครั้งแล้วว่าถ้าเปลี่ยนจริงเนี่ยโหกลัวใจเหลือเกินว่าราคาเนี่ยจะไปเท่าไหร่ เพราะว่าตัวของ Panel ที่เป็น Mini แอล อี ดี เนี่ยตอนนี้ที่เห็นกันชัดๆนะครับที่ผมนึกได้แล้วเป็นจอ Mini แอล อี ดี เหมือนกันก็จะเป็นจอคอมพิวเตอร์ของ ASUS นะครับใช้ตัว Panel หน้าจอที่เป็น Mini แอล อี ดี เหมือนกันเนี่ยราคาในไทยก็ หกเจ็ดหมื่น บาท ราคามันไม่ใช่น้อยเลยทีเนี้ย มันก็เลยเกิดคำถามสำหรับผมโอ้โหขนาดจอที่เป็น แอล ซี ดี ธรรมดาเนี่ยในตัวของ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วออกมาแต่ละครั้งเนี่ยก็ราคาหาลุโหดมากแล้วเดาไม่ถูกจริงครับว่าถ้าตัวของ สิบสองจุดเก้า นิ้วมีเป็นตัวจอ Mini แอล อี ดี เนี่ย Apple จะตั้งราคาเท่าไหร่จะยืนพื้นราคาใกล้ๆเดิมกับที่ขายอยู่ในปัจจุบันไหมกับตัวของ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้ว หรือจะเพิ่มราคาไปอีกหน่อยหนึ่งเพื่อว่าให้ครอบคลุมต้นทุนจอ Mini แอล อี ดี หรืออีกทางหนึ่งที่ผมคิดไว้นะก็คือใน สิบสองจุดเก้า นิ้วอาจจะมีทั้งรุ่นที่เป็นจอ แอล ซี ดี ธรรมดา แล้วก็รุ่นแพงที่เพิ่มเงินไปเลย สมมติเพิ่มเงินอีกประมาณแบบ หนึ่งหมื่น บาท แล้วได้เป็นจอ Mini แอล อี ดี ไปเลยเนี่ยตรงเนี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เนี่ยตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ อื่นๆในงานวันที่ ยี่สิบ นี้นอกเหนือจากตัวเครื่อง iPad Pro นะครับมีอะไรเพิ่มเติมบ้างมีข่าวอะไรเพิ่มเติมไหมจริงๆเนี่ยมันก็มีพูดถึงกันเป็นระยะระยะนะครับอย่างเช่นตัวของเอ่อที่เกี่ยวข้องกับตัวของ iPad Pro โดยตรงเลยก็คือตัวของ Apple Pencil นะครับซึ่ง มีการพูดถึงกันว่า Apple Pencil เนี่ยจะมีรุ่นที่ สาม ด้วย อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ iPad Pro มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากนัก ถ้าจะถ้าจะอยากได้อย่างนี้ดีกว่า ถ้าจะอยากได้เนี่ยอยากให้ Apple เนี่ยปรับปรุงเรื่องของตัวคีย์บอร์ดให้มันมีคุณภาพที่ดีขึ้น ให้มันทนทานมากขึ้น เพราะว่าครั้งก่อนที่ผมแกะตัวของคีย์บอร์ดให้ดูเนี่ยตัวของ Folio Keyboard ให้ดูเนี่ยก็ให้เห็นกันแล้วว่าใช้งานมาประมาณนี้แบบนี้เนี่ยเออมันแบบมันเออ dead small ไปแบบแค่ประมาณ สอง ปีมันก็แบบจบชีวิตไปแล้วเนี่ยในราคาแบบ หกพัน บาท ผมรู้สึกว่าไม่คุ้มค่าอย่างมาก ต่อให้เป็นตัวของ Magic Keyboard ที่ราคา หนึ่งหมื่น บาทโดยประมาณสำหรับตัวของ สิบเอ็ดเอ่อสิบเอ็ด นิ้วเนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นตัวของ สิบสองจุดเก้า นิ้วราคายิ่งกระโดดไปใหญ่เนี่ยอันเนี้ยถ้าเป็นไปได้อยากให้ Apple เนี่ยออกรุ่นใหม่ ถ้าสมมติว่ามีเนี่ยออกเวอร์ชันปรับปรุงความทนทานเนี่ยให้มันดีขึ้นจะแจ๋วมากนะครับ ส่วนอื่นๆในงานนี้ถ้าไม่นับในกลุ่มของเกี่ยวกับตัวของ iPad Pro เนี่ยมันน่าจะมีอะไรอีกไหม เพราะว่าตอนเนี้ยข่าวลือเกี่ยวกับ Product Apple เนี่ยมันมีมาเยอะจริงทั้งตัวของ AirTag ตัวของ Apple ที วี เออว่าแบบจะมีไหม ส่วนตัวผมเนี่ยผมตัดทิ้งออกไปก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวของ Apple ที วี ไม่คิดว่าจะมีอยู่ในงานนี้อยู่แล้ว ส่วนตัว AirTag เนี่ยสำหรับผมตอนนี้ผมให้ว่าดีไม่ดี Apple จะไม่ออกเลยด้วยซ้ำเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึงตัว AirTag กันเนี่ยครับก็คือเอ่อ Apple ยังไม่ได้เคยมีข่าวว่าเปิดโอกาสให้ Third Party เนี่ยมาทำตัวอุปกรณ์เนี่ยให้เข้ามา compatible กับตัว Find My ในตัวแอปของโทรศัพท์มือถือตัว iPhone เนี่ยแต่ตอนนี้ครับสถานการณ์มันเปลี่ยนไปมันมีข่าวมาว่า Apple ได้เปิดโอกาสนะครับให้ Third Party เนี่ยแบรนด์ต่างๆเนี่ยสามารถทำอุปกรณ์เนี่ยลักษณะที่เป็นที่เป็นแท็กอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ให้ขึ้นสัญญาณอยู่ในตัวแอป Find My iPhone แอป Find My ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเลยลดน้ำหนักเรื่องของตัว AirTag เนี่ยลงไปอยู่พอสมควรนะครับ ดีไม่ดีไอ้ที่ข่าวที่เป็นเกี่ยวกับ AirTag เนี่ยก็คืออาจจะเป็นแค่เรื่องภายในของ Apple อาจจะไม่ได้ออกจริงๆก็ได้ ส่วนในงานนี้เนี่ยจะมีตัว AirTag ไหมเอาจริงผมก็ยังไม่ได้หวังอะไรนะครับ เกี่ยวกับตัว AirTag แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอมันมีข่าวว่าแบบ Apple เปิดโอกาสให้ Third Party ทำแล้วก็ตอนนี้ก็ที่เป็นทางการแล้วเนี่ยแล้วมีเป็นข่าวออกมาแล้วเนี่ยก็คือตัวจักรยาน VanMoof ที่มัน compatible เรื่องการค้นหาเนี่ยในแอป Find My ด้วยตรงนี้ผมก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรมากกับตัว AirTag นะครับอาจจะต้องไปรอลุ้นในช่วงกลางปีกับงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี อีกทีนึง ส่วนอื่นๆในงานนี้เกี่ยวกับตัว iPad หรือแบบอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไร แล้วก็ตัวของ iPad เอ่อผมว่าความเก่งในแต่ละครั้งที่มันออกคร่อมจังหวะที่ก่อนจะมีตัวของ iPad โอ เอส ตัวใหม่เนี่ยเราต้องไปรอความเก่งกาจของตัว iPad ตัวใหม่เนี่ย iPad Pro หรือตัว iPad ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยในปีนี้เนี่ยตอนที่ Apple เปิดตัว ตัวของ iPadOS รุ่นใหม่ในปีนี้เนี่ยว่ามันมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มขึ้น มันมีฟีเจอร์อะไรที่มันว้าวๆใช้กับตัว iPad Pro ตัวใหม่แล้วมันแจ๋วมากขึ้น ตรงเนี้ยต้องไปรอสองขยักก็คือโอเค วันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ตัวฮาร์ดแวร์แล้วก็ไปรอรุ้นรอดูในส่วนตัว iPad OS iOS ตัวใหม่เนี่ยในช่วงกลางปีกับงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ครับ เอาเป็นว่าก่อนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนเนี่ยถ้ามีข่าวอะไรด่วนๆเออน่าสนใจเนี่ยผมจะรีบมาทำวิดีโออัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ส่วนถ้าไม่มีอะไรแบบอัปเดตหวือหวาหรือแบบเออน่าสนใจเนี่ยก็ไปรอรุ้นพร้อมๆกันในคืนวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับว่าตัวของ iPad Pro เนี่ยเออมันจะเป็นยังไงสเปคจะได้อย่างที่หวังกันไหมแรมแปดกิกจะมาไหมแล้วก็ส่วนอื่นๆเออจะเป็นยังไงนะครับเรื่องความแรงอย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นว่าไม่ได้คาดหวังแล้วอยากเห็นเซอร์ไพรส์ว่าแบบเอออยากเห็น Final Cut อ่ะเอออยากให้มีอ่ะถ้ามีนะมันจะกรี๊ดมากมันจะว้าวมากตรงนี้สำหรับผมนะก็ไปรอลุ้นกันในวันที่ ยี่สิบ นี้ ตรงกับเวลาในไทยย้ำกันอีกครั้งหนึ่งก็คือตั้งแต่เวลาประมาณ ห้าทุ่มห้าสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ